วันนี้เรามาดูของฝากคนกรุงเทพกันนะครับ นี่ปลาช่อนตัวเริ่มเลยดู ปลาช่อน มีอะไรอีกมีปลาดุก
มีผักไข่ นี่
โอ้ไข่ ไข่ด้วย นี่คนฝากดูยิ้มเลยยิ้มแป้นเลย เอาไปฝากคนกรุงเทพ คนกรุงเทพจะได้กินของอร่อยก่อน
อืม
ดูไข่นะครับ นี่ นี่
ดูไข่มดแดงด้วย
อืม
นะครับ
อะไรกี่ซี่ครั้งจะนำกันนกกินละเงือ
อืม
ว้า
เออ
ดูสิ
อืม
อ่านี่ปลาดุกแล้วเรามาดูอะไรไข่มดแดงโอ้โห นี่ครับสามกระปุกใหญ่ๆ
ครับเก็บด้วยลูก
ดูสิ ไข่มดแดง สมบูรณ์มากครับ อืมนี่
แม่ไปแย่เองใช่ไหม
เออ แม่ซื้อมานะครับไม่ได้ใหญ่เอง สั่ง
มา
ดูเยอะมากเลย โอ้ กินกี่กี่เดือนเนี่ย
อย่างเยอะ
คนกรุงเทพเนี่ย กรุงเทพไม่มีนะครับนี่ก็ส่งให้ นี่ครับ จากบ้านครูตัน นี่
อะไรนะ
ดูปลาปลาตัวใหญ่มากเลย
ฮะ
ปลาจากสระ
ครับ
ปลาธรรมชาตินะครับบ่อธรรมชาติ อืม อืม กับข้าวสมบูรณ์
เอาข้าวมาแล้วต้มปลา
อืม ปลาโอ้ไข่มดแดงทำไม อลังการเวอร์วังจังเลย โอ้ หลายเดือนนะนี่อิ่มไปหลายเดือนนะนี่ ดูสิโอ้คนส่งยิ้มแป้นเลยนี่ อืมส่งไปให้ลูกอยู่กรุงเทพชื่นใจ
ก็ชื่นใจเนาะ ลูกได้กิน
เออ
ลูกได้กินแม่ก็ชื่นใจเลยเนาะ
เออลูกได้กินแม่ก็ชื่นใจ อ่ะอันนี้ถ่ายให้คนกรุงเทพดูคนกรุงเทพก็จะได้ชื่นใจ โอ้โหไข่ อันนี้ฝากเจ้าคุณ เจ้าคุณจะได้กินไข่ปลาแล้ว นี่ โอ้เห็นแล้วสมบูรณ์ มีความสุข อืม ผักหวานป่า
เออ
ฝากท่านนายอำเภอหมดแล้ว
เฮ้ยยังมีนู่นได้
เออ ยังมีบ้างเดี๋ยวไปเก็บเออ
มีแล้วเก็บมาแล้ว
ผักหวานป่าเมื่อกี้ฝาก โอ้
ไม่กินเหรอ
ดูสิความสมบูรณ์
เอาผักหวานด้วยไหมล่ะ
สวัสดีครับมีตังครับ
ฮะเอาผักหวานด้วย
สวัสดีครับ
พยาผักหวานด้วยค่ะ
คิดถึงพี่เจ้าคุณไหมฝากความคิดถึงไปที่เจ้าคุณหน่อยพี่เจ้าคุณย่าฝากปลา ฝากไข่มดแดงไปครับ นี่ตังดูหน่อยสิอ่ะคุยหน่อยอ่ะดูหน่อยสิ อ่ะดูดู
นี่ดูผักหวานผักหวาน
ดูผักหวานโอ้
ผักหวานหลังบ้าน
มาอีกแล้ว เออโอ้อะไรเยอะแยะ หมดเลย
ผักหวานป่าปลูกเอง
นี่ผักหวานป่าที่เก็บมาในหลังบ้าน
ปลูกเองค่ะ
ที่เราไปถ่ายไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ นี่ก็เก็บ นี่เก็บได้ทุกอาทิตย์เลย่
นี
อาทิตย์ที่แล้วเก็บเยอะมากเลยก็ยังเหลือ
เออ
โอ้นี่ผักหวานเนี่ย ฝากคนกรุงเทพ
ผักหวานพร้อมมดแดงพร้อม
อืมปลาแห้งก็มี
อืม
โอ้ย โอ้ไม่ต้องห่วง
ปลาแห้งก็มีดูจะไม่เอาออก
เดี๋ยวนี้เอ่อ ระบบขนส่งมันเร็วด้วยไม่เสียหรอกปลาตะเพียนรู้ตัวใหญ่
ปลาตะเพียนก็มี
ดูสิเออ อะไรจะใจดีแท้
ถ่ายด้วยเหรอ เดี๋ยว
คุณยายใจดีมากเลย
ให้ถ่าย ปลาตะเพียนหวานเอง
อืม
บอกว่าไง
อืม
ปูหวานเองเลยเหรอ
ปูหวานปลาตะเพียนในบ่อ
อืม โอ้เราอันนี้บอ เออบอตัวเองนะครับอันนี้หวาน เออ ตาเรืองไปหวานเองเลย
ปลาเรื่องหวานเอง
ตาเรืองหวานเองหวานให้ลูกโอ้ดูสิ
อ่ะ
อันนี้
จ๋า
น้องอ่ะ
ปลาเจ้าของ
จ้า
<coughs> สมบูรณ์มาก
ไหน
กรุงเทพรอรับได้เลย
ไม่เอา
อันนี้งามงามตา
จ้ะ
อันนี้มะม่วงฝากชลบุรีโอ้ มีแต่ของฝาก อืม โอ้ยสมบูรณ์จังเลย นี่นะอยู่บ้านดองมีความสุขนี้แหละครับนี่ของกิน เขาเรียกว่าพอเพียง นี่อาหารหาง่ายครับไม่ยาก มี เยอะเราก็แบ่งปันกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ก็ส่งไปกรุงเทพ
ไปเอาไป เอา
อ่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับนี่อุดมสมบูรณ์มาก อ่า อ่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมน้องเต็มใจนะครับ น้องตังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย คลิปให้ดูอีกหลายๆคลิปเดี๋ยวจะไปดูต้นทุเรียนกับต้นมังคุดที่บ้านประดู นะครับรอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ สวัสดีก่อนโอ้ยสดชื่นสดชื่น